สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาเย็นๆเลยนะครับนี่ฝนกำลังตกครับ นาข้าวหวีสวยๆกำลังขึ้นเลยครับ นี่มาดูรถ สวยๆของเราบ้างครับนี่มือเดียวป้ายแดงนะครับปี 2011 ซูเปอร์ไทเทเนียมนะครับรถเจ้าของเดียวมือเดียวป้ายแดง นี่สีนี้เลยครับเทา ไฟแม็ก สีเทากันนะครับนี่เทาเม็กซิกันนะครับนี่ ดูครับ สีสันสวยงามรอบคันนะครับ มีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานนะครับ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ นี่ นี่เป็นกล้องหลังนะครับแต่กล้องไม่ติด กล้องหลังใช้ไม่ได้กล้องหน้ากล้องหลังนะครับแต่ใช้ไม่ได้ นี่ดูสีครับ แม็กยางนิโต้ด้วยนะครับนี่ สีรอบคันครับสวยๆเลย รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ดูทรงแบบนี้ จะดูภายในกันนะครับ กุญแจครบ2ดอกเลยนะครับ ภายในตัวนี้เป็นเบาะ ผ้านะครับสลับกำมะหยี่นี่ มันก็จะรักษายากนิดนะครับมันก็มีรอยเปื้อนๆบ้างนะครับแต่ไม่ได้น่าเกลียดนะครับนี่ เครื่องเล่นเป็นจอเคนวูดนะครับตรงรถไอ้ตรงรุ่นครับเดิมครับ นี่ เบาะล่างครับ นี่ ภายในก็สวยๆเลยครับ นี่มาฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ ดูสิวันนิ่มไหม โอ้นิ่มๆเลยครับนี่ไม้ครับ น้ำมันเครื่องไทยเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เครื่องเล่นจอเคนวูดครับ แต่กล้องหลังไม่ติดนะครับกล้องหน้าหลังใช้ไม่ได้แล้ว นี่จะมาดูห้องเครื่องครับ ดูห้องเครื่องเสร็จแล้วเดี๋ยวมาฟังราคากันครับ โอ้ฝนมาแล้วผมต้องรีบหนีฝนแล้ว มามืดแล้วเดี๋ยวรถเปียกนี่ครับ นี่ห้องเครื่องก็อย่างนี้เลยครับเดิมๆอย่างนี้เลยครับ บอกราคาเลยแล้วกันนะครับฝนจะตกนี่มามืดนะครับ ราคา 319,000 บาทนะครับราคาเนี้ย ถ้าจบราคานี้ได้นะครับผมแถม คุ้มเบาะ หนังหมดเลยนะครับเป็นเบาะหนังเลยเอาให้สวยเลยครับ 319,000 แถมฟรีเบาะหนังนะครับ1ชุดทั้งแผงประตูด้วยทั้งเบาะคนขับคนนั่งเบาะหลังครบครับ เป็นชุดหนังเลยนะครับ 319,000 แถมเบาะหนังครับแต่ถ้าไม่เอาเบาะหนังก็ได้ครับราคา 319,000 นี่ราคาต่อรองได้นะครับ ต่อรองได้ตามสบายครับ ขายได้ขายให้ครับไม่ยากนะครับจัดไฟแนนซ์ก็จัดได้นะครับ เครดิตดีก็ต้องดาวนะครับ ตอนนี้ ถ้าเป็นข้าวหลามตัดนะครับ ตัวนี้ที่ร้านผมเครดิตดีก็ต้องดาวนะครับ คุยกันให้จบตั้งแต่ทีแรกก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเซ็นไปเดี๋ยวมัน อะไรเรื่องไรราวนะครับ อ่ะนี่นะครับ เอาตามนี้แล้วกันนะครับ เงินสด319,000จบราคานี้แถมฟรีเบาะชุดเบาะนั่งนะครับ เบาะนั่งกับค้างประตูเป็นนั่งหมดเลยสีครีมเลยครับ ฝากด้วยนะครับ 319,000 บาท มือเดียวป้ายแดงครับ เอกบะซิ่งซื้อขายรถยนต์มือสองครับ Dmax เก่าไว้ใจผมสิครับ จัดไปครับ